ดูนะคะ สาวละอองดาวถ่ายรูป ผู้ช่วยเยอะมาก ควานมือเดียว แล้วก็เอาควาญคนเดียว
เอาล้างก่อนล้างก่อน
<laughs>
แล้วผมไม่ได้
อืม
อืม
ต้องใกล้ไม่ต้องใกล้ไม่ต้องใกล้อันตราย
เออ เออ
หางมันตี
ให้ควานครับให้ควานข้างบนมาชี้เลย หูม้วนหน้าทั้งคู่พี่จอยจับตรงหัวแล้วก็ชี้ ให้น้อง เช็คเช็คเช็ค
สู้แต่ สู้ตั้งแต่